พุทธรักษาญี่ปุ่น พุทธรักษาญี่ปุ่น หรือเฮลิโคเนีย ใบ เป็นใบเดี่ยว เรียงเวียนสลับ รูปขอบขนานแกมรูปไข่ ปลายใบมีติ่งแหลม โคนใบมนหรือสอบ ขอบใบเรียบหรือเป็นคลื่นเล็กน้อย แผ่นใบหนา ผิวใบด้านบนเกลี้ยง สีเขียวเป็นมัน อาจมีผิวเหลือบสีแดง เส้นกลางใบหนาและก้านใบยาว ดอกออกเป็นช่อเชิงลดออกที่ปลายกิ่ง มีทั้งช่อตั้งและช่อห้อย มีรองดอก สี่ถึงยี่สิบ กาบ โค้งเรียวยาว ปลายแหลม เรียงสลับในระนาบเดียวกันหรือบิดเวียน ผิวใบเรียบมัน มีหลายสีหลายพันธุ์ เช่น สีเหลือง หรืออาจมีจุดประสีแดง กาบรองดอกกาบล่างสุด มีสีสันสีแดงและปลายสีเขียว กลีบดอกค่อนข้างตรง ผิวเกลี้ยงปกคลุม ปลายกลีบดอกมีสีเหลือบเขียวเล็กน้อย ลำต้นเป็นลำต้นเหง้าทอดเลื้อยใต้ผิวดิน ผลจะมีลักษณะเป็นผลสด รูปไข่ ผิวมัน สีคราม การนำไปใช้ประโยชน์ เหมาะปลูกบังมุมอาคาร น้ำตก ปลูกริมถนน ริมทางเดิน เพราะสามารถทนน้ำท่วมขังหรือที่ชื้นแฉะได้ดี หรือปลูกเพื่อตัดดอกเนื่องจากมีอายุปักแจกันนาน